สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำเครื่องรางที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นลูกอมกริ่งนะคะ หรือกริ่งลูกอม ครูหลวงปู่ทอง วัดพระธาตุศรีจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ รุ่นนี้เขาจะออกเมื่อปีพ.ศ.ประมาณปีพ.ศ. 2535 อย่างไรก็ตามก็ท่านใดที่สนใจอิ่มจะลงข้อมูลไว้ที่ใต้คลิปให้ค่ะ องค์นี้นี่ก็คือใส่กรอบสแตนเลสมาแล้วนะคะ สภาพก็คือสวยสมบูรณ์มากนะคะ กริ่งก็ยังดังตามปกตินะคะ ก็จะ กรอบสแตนเลสนะคะ ไปพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ ท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดต่างๆนะคะ เดี๋ยวอิมจะแจ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ